สวัสดีครับผมผม Crazy Game ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวอีเวนต์เกมเศรษฐีประจำวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ อ่า อีเวนต์นี้เป็นจี้เครื่องรางนะครับ จี้เครื่องรางตุ๊กตาหมีที่ถูกปลุกของนานะ นี่ หาได้จากเครื่องรางคริสตัลเลย ปลดล็อก สองพัน คริสตัลนะครับ ก็ไม่เยอะ แต่ก็ก็ก็เยอะอยู่นะ <laughs> เอ๊ยยังไง นี่แต่ที่น่าสนใจก็จะเป็นพวกนี้ฮะ พวกกระดิ่ง พวกบัตรเชิญไม่คาดฝันเนี่ยครับ มาให้ปลดล็อกกันเลย แล้วก็มีเป็นแจ็คพอตนะครับ สองพัน ปลดล็อกพวกสุดฮิตพวกเนี่ยครับ พวกมนต์คำประกาศสิทธิ์ ก็มีหมีหมีอยู่ในนั้นด้วยนะ สองพัน อ่า แต่อันที่น่าสนใจจริงๆก็คงจะเป็นตัวนี้ครับ วัตถุแห่งแสงสว่าง S บวก ถามว่าเอาไปทำอะไรก็เอาไปอัพพวก G S บวก เป็นเวลหกเวลเจ็ดอะครับ แปดร้อยคิตตัน ถือว่าไม่เยอะเลย น่าปลดล็อกมาก สำหรับตัวผมก็ปลดล็อกไปหลายอันแล้ว เอาไปอัพเนาะ อีเวนต์นี้จริงๆก็เป็นอีเวนต์เสริมจากจิ้งจอกสาวจีฮิโร่นะครับ ก็ยังอยู่ น่าจะหมดไปพร้อมๆกันแหละ วันที่ สิบหก สิบหก กุมภาพันธ์นะครับ อ่า อ่า แล้วก็มีจี้แสงแห่งเกียรติยศนะครับ ปลดล็อก สองพันห้าร้อย คิตตัน เยอะอยู่อะ ก็จะได้ออฟตามนี้นะครับ มีเจ็ดออฟ ตามนี้เลยอ๋อ แล้วก็มีอย่างหนึ่งครับ เขาให้ไปลงทะเบียนล่วงหน้าต้อนรับแผนที่ใหม่หาดเทพ นี่ เข้าตรงประกาศนะครับ แล้วก็มาเข้าตรงนี้เลย ลงทะเบียนล่วงหน้าต้อนรับแผนที่ใหม่ กดเข้าตามลิงก์นี้ไปเลยนะครับ เขาจะให้ใส่อีเมลที่ลงทะเบียนกับบัญชีไลน์ของเราที่ใช้เล่นเกมเศรษฐีนะครับ แล้วก็กรอกอีเมลนั่นแหละเรียบร้อย พอลงทะเบียนเสร็จ พอแผนที่ใหม่มาปุ๊บ เราก็จะได้ของรางวัลเนาะถ้าใครยังไม่ได้ลงทะเบียนก็ไปลงทะเบียนกันเลย โอเค ได้เพียงหนึ่งครั้ง หนึ่งบัญชีไลน์เท่ากับหนึ่งสิทธิ์ อ่า ตามนี้เลยครับ ไม่มีอะไรมาก แค่เป็นจี้เข้ามาใหม่ แค่นั้นเอง แล้วก็พวกจี้สุดฮิตนะครับ ก็เหมือนเดิม จะหาคิตตัน ก็ต้องหาจากเนี่ยฮะ กุญแจกับพวกแพ็กการ์ดอะไรอย่างเงี้ย แพ็กการ์ดพรีเมียม เนาะ ถ้ายังไงเพื่อนๆอยากให้ผม รีวิวการ์ดจี้หรือ อะไรอยากรู้อะไรในเกมก็คอมเมนต์มาได้เลยครับใต้ล่าง เดี๋ยวผมจะทำคลิปไปให้ โอเค ก็วันนี้ผมขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ